น้ำชา ชีรณัฐ หุ่นอย่างบึ้ม ซ่อนรูปของแท้ทริปสมุยร้อนฉ่าล้นเฟรม น้ำชา ชีรณัฐศิลปินสาวสวย และคุณแม่ลูกหนึ่งที่มักจะสร้างความฮือฮาให้กับแฟนๆ ด้วยความน่ารัก และความเซ็กซี่ล่าสุด เจ้าตัวได้ปล่อยภาพ และคลิปวิดีโอสุดแซ่บจากทริปพักร้อนณเกาะสมุย โดยภาพเหล่านั้นได้เผยให้เห็นถึงความสวยแซ่บและความฟิตของน้ำชาที่ดูเหมือนจะซ่อนรูปของแท้เอาไว้ ลุคแซบเวอร์กระแทกจอ น้ำชา ชีรณัฐโพสต์ภาพและคลิปวิดีโอจากทริปพักร้อนณเกาะสมุย พร้อมกับแคปชั่น พักผ่อนชาร์จพลัง โดยภาพที่ได้รับความสนใจมากเป็นพิเศษ คือภาพน้ำชาในชุดบิกินี่สีฟ้าขับผิว เผยให้เห็นถึงหุ่นสุดเซ็กซี่ fit and firm ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าการันตีความแป๊ะ ให้ได้เห็นกันชัดๆ ทั้งในเวอร์ชั่นภาพถ่ายจากฝีมือการลั่นชัตเตอร์ของ SUPAWATJPEG มุมมองของชาวเน็ต ซ่อนรูปของแท้ 100% ภาพของน้ำชา ชีรณัฐในชุดบิกินี่ได้รับเสียงชื่นชม จากแฟนๆจำนวนมาก โดยเฉพาะในเรื่องของหุ่นที่ดูฟิตและสวยหลายคนแสดงความคิดเห็นว่าน้ำชาซ่อนรูปของแท้ 100%และดูเหมือนว่าการเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งจะทำให้เธอสวย และเซ็กซี่มากขึ้น สรุป ทริปพักร้อนณเกาะสมุยของน้ำชา ชีรณัฐได้สร้างความฮือฮาให้กับแฟนๆ ด้วยภาพและคลิปวิดีโอสุดแซ่บที่เผยให้เห็นถึงความสวยแซ่บและความฟิตของน้ำชา โดยเฉพาะภาพในชุดบิกินี่สีฟ้าที่ได้รับเสียงชื่นชม จากแฟนๆ จำนวนมาก และดูเหมือนว่าการเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งจะทำให้เธอสวย และเซ็กซี่มากขึ้น